แม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดหลังโดนตำรวจบุกจับชวนเล่นการพนันตอบชัดใบ้หวยต่อหรือไม่แม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์สดหลังจากชุดปฏิบัติการพร้อมตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคสามได้เข้าควบคุมแม่น้ำหนึ่งเพื่อทำการสอบสวนหลังจากที่พบพฤติกรรมใบ้เลขเด็ดอาจเข้าข่ายความผิดโฆษณาชักชวนประชาชนร่วมเล่นการพนันโดยแม่น้ำหนึ่งเปิดเผยว่าตนเองทำผิดจริงในเรื่องการปักลิงก์เว็บพนันทำผิดเรื่องชักชวนและจะไม่ปักลิงก์ไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆอีกแล้วซึ่งตนเองขอโทษทุกคนที่เอาลิงก์เว็บพนันมาปักน้อมรับความผิดดังกล่าวเจ้าหน้าที่ต้องทำตามหน้าที่ของเขามันผิดก็คือผิดแต่เราผิดเราขอโทษแล้วแก้ไขส่วนที่ทำผิดก็ต้องยอมรับจะทำผิดให้เป็นถูกไม่ได้เจ้าหน้าที่ให้โอกาสปรับปรุงแก้ไขโดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำร้ายหรือบังคับขู่เข็นอะไรเป็นการเข้ามาคุยกันด้วยเหตุผลเท่านั้นผิดก็ต้องยอมรับผิดแม่น้ำหนึ่งบอกว่าต่อจากนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันไม่ปักลิงก์ใดๆทั้งสิ้นอย่าเพิ่งด่าเจ้าหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่เข้ามาชี้แนะให้คำปรึกษาและตรวจสอบว่าเรากระทำความผิดจริงหรือไม่เจ้าหน้าที่ไม่ได้จับเจ้ามือหวยเขาทำอยู่แต่เพียงไม่ได้มานั่งบอกแต่ในส่วนของตนเองมันเป็นคนละส่วนทำผิดก็ต้องยอมรับและขอบคุณที่เซฟแต่ไม่อยากให้ด่าเจ้าหน้าที่แม่น้ำหนึ่งกล่าวโดยแม่น้ำหนึ่งกล่าวต่อว่าสำหรับการใบ้หวยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ได้เป็นการกระทำความผิดยังจะไลฟ์สดจุดธูปต่อไปแต่จากนี้จะไม่มีการบอกวิธีการเล่นพนันหรือให้ลิงก์เล่นการพนันอื่นๆแต่อย่างใดเมื่อไลฟ์สดจุดธูปเสร็จก็จะไปจัดการเรื่องคดีที่กรุงเทพต่อ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ